ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງເວີນສາຍປ່າ. ມື້ນີ້ເຮົາມາຂົວແລ່ນພີ່ນ້ອງ ມາກັບຕາພານບ້ານໂນນສະຫວ່າງເພິ່ນ ກັບໝາກໂລບ ຄົນຮັກແພງກັນນີ້ແຫຼະ ເຄີຍກັນ. ໄປຂົວແລ່ນນຳເທີ ເທີມີໝາຫຼາຍເນາະ. ຜູ້ ສຽງໝາເຫົ່າສະໜັ່ນພຸ້ນ ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປລຸ້ນກັນວ່າໄດ້ຫຍັງສະໜັ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ ສຽງສະໜັ່ນເລີຍ. ອ້າໂທ້ ເຕະລົບ ເຫັນບໍ່? ມັນໄປຍາກເລີຍເນາະ. ງູພີ່ນ້ອງ ງູຈົງອາງ ໂອ້ຍ ໂອ້ ເກັ່ງອີ່ຫຼີໝາເນາະ ຂຶ້ນກົງໄມ້. ແຕ່ວ່າເຮົາໝານງູຈົງອາງພີ່ນ້ອງ. ຊິມາເຫົ່າເລິກອີ່ຫຼີເນາະ ເຂົາຮຽກວ່າເມົາລະ ມາເຫົ່າແລ່ນຊະດອກ. ພີ່ນ້ອງ ມັນຂຶ້ນກໍໄຜ່. ລົບຊິເຂົາກໍເອົາ ຍັງ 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 ລົບ ຍັງເດີ. ເອີຍ ຕາຍຄັກຈັ່ງໃດ ເອົາຟັນລົບມາຍັງ. ງູຈົງອາງ ມັນບໍ່ ມັນເຈົ້າດາວຢູ່. ເຮັດກັບພັນໂລບ ເຮີ້ຍ ຄືວ່າແລດ ແລດເລື່ອງທາງ ຄືວ່າແລດເດ້. ຂຶ້ນແລ້ວ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ ຍາວປະມານແມັດປາຍ.
ຕົວໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ ດຳອີ່ຫຼີເນາະ ຕ້ອງໂຕເບິ່ງດູ. ເຮີ້ຍ ໝານແລ້ວບາດນີ້ ໝານກັນໜຶ່ງ ວ່າງູ ວ່າແລ່ນໄດ້ ພາກັນແລ່ນເອົາສັ່ນ ແທ້ງູ. ໂອ້ ໝາຍສົມຄວນເນາະ ນີ້ ອ່ະ ໝານແລ້ວບາດນີ້.
ພໍດີແລ້ວ ຕົ້ມຄັກຊົ່ວ ໂອ້ຍ
ຕົ້ມເນາະ ຕົ້ມຊົ່ວຄັກກັນແນ່.
ໄດ້ອາຫານການກິນແລ້ວ. <laughs> ຂ້ອຍກະໄພ ນາມາຍາເຊນພຸ້ນ <laughs> ມັນຕາຍຢາສູບ.
ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ໝານນົກຕົວໜຶ່ງ ແລ້ວກໍງູຕົວໜຶ່ງ ສອງຢ່າງໝານ ກໍເຂົ້າດຽວກັນນີ້ເນາະ. ຮະ ເອົາອີກແລ້ວ ເຫັນໄໝ ລົບ ແລ່ນ ແລ່ນ ແລ່ນກ່ອນ ມາເອົາອີກແລ້ວ
ເຮົາກໍຈອດ
ກໍຈອດບໍ່? ເຮົາກໍຈອດ ໂອ້ຍ ດີໃຈໝົດເວີຍ. ຝົນຕົກໃໝ່ ສັດອອກຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖືວ່າເຮົາດັກໄປນຳໝາເນາະ ຖ້າໄດ້ຍິນມັນເຫົ່າ ເຮົາຈັ່ງແລ່ນໄປ ຄ່ອຍໄປນຳຫຼັງມັນ ແບບນັ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຽງໝາເຫົ່າອີກແລ້ວ ເຫົ່າ 2 ບາດ 3 ບາດ ມັນເຫົ່າບໍ່ເຍື່ອປານໃດ ມັນເຫົ່າເຍື່ອລອຍແລ້ວ ອັນນີ້ມັນເຫົ່າບໍ່ປານໃດ. ເອົາ ຄ່ອຍໝຸນໄປ ໝຸນມາ. ດຽວມັນເຫົ່າກະຈອດມາ ບໍ່ຫຼົບ ເຫົ່າກະຈອດບໍ່ຈັກ. ມັນເຫົ່າ 2 ບາດ ຄັນມັນເຫົ່ານຳໆ ມັນແມ່ນໂລດ. ອັນນີ້ມັນເຫົ່າ 2 ບາດ 3 ບາດນະ. ສັງເກດຍຸງດູພີ່ນ້ອງດູ ເປັນປຸ່ມເປັນງອງຢູ່ແລ້ວ ຍຸງ ຍຸງຫຼາຍ ຍຸງຫຼາຍ. ໄປ ສູ້ ສູ້ ສູ້. ສຽງກະທຶກໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໄປຍາກຂະໜາດແຖວນີ້ ຮົກແຮງ. ໂອ້ ມັນນອນ ໝູເກົ່າ ເຮືອນໝູເກົ່າ ນອນດູ. ມັນຮົກ ມັນເປັນປ່າເຫຼົ່າແນວນີ້ ເຂົ້າຍາກ.
มีแนวเขาโกนพันหลบบ่ ได้หลบ เป็นได้เลย โกนเลิกแห้งบ่ มีแนวเขาโกนมาไหลจักยังเขาโกน อ๋อที่เขาได้หกแหละ เออ ไม่ล่มบ่ ก้นไม่ล่มบ่ เออ มีแต่อูดนั่นแหละ แม่นยังเขาเป็นโกนไม้ตาย โอ้ ยากเลยนะ ไปได้ อูดเอาบ่ เออ โอ้โกนไม้ใหญ่ลีนเนาะ โกนไม้ได้ โอ้มาตัวยังแดดบ้วงเขาโกนเลยมา
เจ็ด
มันสิติดอยู่บนโลก
ติด
ทางนี้ก็โกนคือกัน โอ้เหลือเลยบ้านนี่เอายากเลยจักสิแม่นอิหยังกันแท้ โอ้ยุงเกี่ยวกับยุงลายอีหลีเลยน้องเอ้ย ทั้งเหือทั้งไข่ขาวอยู่ยุง มันมุนเขาในมัน โกนเพิ่นนอนดินเลยก่อน โอ้แขวมันดีลีเหรอ แต่สุมเฮามาผ่ากับบ่ถือลืมผ้าอยู่เถียงโว้ยนาย มาเลย หาเฮาพอได้เจาะพอได้อูดจักสิแม่นอีหยัง
เล็บ
แดดเนาะ เขา ถือว่ามั่นใจว่าแล่นเนาะ แล่นเขา มาตัวนี้มันยอมปะนี่ โอ้คันกุมกบมาก็บ่ยอมปะ
หักอีกดูไหม
ฮะ
หักอีกดูไหมเนาะ
เนาะเอาหลายๆเนาะ เอาไปดอกอูด ควันตรวจทางนี้เลย อ๋อ คนกลุ่มคนกลัว จะสิได้บ่ได้ในขณะนี้เนาะเอายากยากสุดๆเลย แล่นอยู่ในมันความพันโลภเพิ่นว่ามันมีอยู่ในสิเอายังได้บัดนี้ มันบ่ยอมออกเนาะ
เจ้านี่เจ้าไปจับเบื้องหล่น
ฮะ
นี่เจ้าจับเบื้องหล่นใหม่นี่เห็นมันเห็นงูเห่า เห็นฮะ ฮะ ฮะ
เดี๋ยวสิเอามันได้มันหลบ ฮะ มีขาเจาะยังใครได้เลย โทรเอามานั่นมาบ่ได้ปะ
มา
โทรเอามานั่นอยู่
มันบ่มีโทรศัพท์
เออใกล้บ่ตอนนี้ไป
อ่า
ใกล้บ่
ก็ไกลตื้อ อัน จะนว่าหุบไผมาทางพี่ดู
โทรสิตัวหาสิย้ายไผไปข้างมันนั่นบาดนี้ อ่ะ กูดโกนใหญ่เนาะ ถือว่ามาบ่ยอมปากพี่น้องเอ้ย ไปพันโลกเป็นแย่เข้าไปข้างในนี่เห็นถือว่ามันตอบอยู่ เป็นแลดมันนะ ตัวแรด แต่ยังบ่มีแนวเจาะผ้าก็บ่ถือมาหน่อย สิได้บ่ได้บ่จัก เพิ่นก็ พยายามเบิ่ง นะ ลองเบิ่งรุ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า ได้ก็ถือว่ามันถ้าบ่ได้ก็เฮาหาหม้องใหม่อีก ว่าแลด มันเข้าโกนเอายาก นี่อูดเพิ่นอูด เพิ่นดังไฟอูด ลูกอ่ะ ใส่ขึ้นอีก ลูกด้วย ฮะได้บ่ได้ก็พยายามมึงก่อนเนาะ ถ้ามันได้ก็มานคือว่าแหละ บ่ได้ก็ว่าบ่เป็นเลยเว้ยอยู่ในโกนเอาอย่าง เอามาอูดโกนก็เป็นสมองปลายยังบ่ออกเนาะแต่เก่าเคยออกจาก หึงเถอะบ่มันออก
อ่ะ
เป็นสมองบ่
บอกหันโอ้2 ชั่วโมงได้ไฟอันบ่
โอ้ คือว่าเฮามาเนี่ยก็พบหลายอย่างเติบอยู่พี่น้องแต่เอาบ่ได้มันแล่นเข้าโกนขึ้นนั่นเข้าถ้ำขึ้นนั่นนี่แหละ อันนี้ตัวแรกแล่นเข้าโกน แต่ว่าใครแต่ว่าเฮามานงูจงอางตัวนึงแล้วก็นกตัวนึงเดี๋ยวนี้ อาจจะไปกินเขาอยู่จุดใดแหละตามตะพานเพิ่นพาไป บ่ออกเลยเนาะ แล้วได้สิได้บาดนี้ ผ้าก็บ่มีแล้วแล้วบ่คล่องแล้วแหละลูกเอ้ย ไม้เป็นไม้แก่นซ้ำ คล่องได้แล้วบ่คล่องได้ ถือว่า บ่คล่องอะไรพี่น้องเอ้ย อูดก็จนเมื่อยอูดแล้ว มันบ่ยอมออก ใหญ่เติบด้วยแหละเนาะ
อ่ะ
โอ้ มามันก็บ่ยอมปะจักดีเนาะ ขดเขาขดเขาไว้เลย บ่ยอมปะ ได้บานเอาบ่ได้บ่มีผามีควรอิหยังเอา คันเฮามีผ้าเจาะนี่เนาะเจาะหลัดนี่เรื่องเนาะ
อ่า
เจาะ ถือว่ายอมเนาะบ่ได้เด้หาบอนใหม่ <laughs> ได้แหละมันเอาเนี่ยมันบ่มีแนวเอามันเฮ้ย ใหญ่ก็ปะอะไรเดี๋ยวได้จ้ะ มันใหม่แข็งแสใหม่อันนี้ก็ได้นี่ใหม่ร้อนมันหล่มลง ก็ถ้ามีแนวมาเจาะเนี่ย
เออ
คลองแล้ว ถือว่าปะ หาปงใหม่ ปะ ไปดูต่อ ถือว่าบ่ได้พี่น้องเอ้ยไปต่ออีกบาทดิโอ้ มันโกนใหญ่โพด ไม่แก่น เอาบ่ได้มามันบ่ยอมปะ ไปหารุ่นตัวใหม่พุ่นละ พวกเสียงหมาเห่าอีกแล้วพี่น้องเสียงเห่าเขาทึบเลย โอ้ นี่ก็ แห้งลงทางไป โอ้ เห่า เห่าไก่ เห่าไก่ป่า หมาเห่าไก่มันบินเข้าไป บินถึง โอ้ยมาหลายไก่บ่หลายตัวนี่บ่ทันมันหกแห้งไปบ่ได้ หกแห้งสุดๆเลยไปยากขนาดเลย ไปทำห้องยังลำบากเลยค้างคืน มาตัว แห้ง แล้วก็แยกกับพานแล่นเพิ่นเอามาลงหลุมตามน้ำคับ ค่อยเกี่ยวกันทึก ลัดเบิ่งกระหอกก่อนพี่น้องให้คำเลย เฮ้ยได้งูจงอางตัวเดียวกับนกตัวเดียว บ่ได้เพิ่มเลยเลยเนี่ย ทางเบิ่งตัวนี้หาคำแล้วสิได้ยังคือ ระหว่างทางมาเขาก็ได้นกเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ได้ตัวอีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง ถือว่าได้นกลูก3ตัวบาทนี่ กับ งูจงอางตัวหนึ่ง ถือว่ามันแล้วพี่น้องเลย ສຽງກະຮອກຫຼາຍໂຕແລ້ວ. ສຽງຫຼາຍ ຕົວນີ້ກໍຕົວໜຶ່ງ ນີ້ກໍຕົວໜຶ່ງ ນີ້ຫຼາຍໂຕ ອອກຫຼາຍໂຕເລີຍ. ຈອກເຂົ້າມາ ຈອກເຂົ້າມາແລ້ວ. ກະຮອກບັກຫຼາຍ ບໍ່ໄດ້ຈັກໂຕ ນົກແຮງອີ່ຫຼີ ເອົາຍາກຂະໜາດເລີຍ. ຫຼາຍໂຕອີ່ຫຼີກະຮອກອັນນີ້. ເຮີ້ຍ ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປານໂລບເຮົາຍັງບໍ່ເຫັນມາຢູ່. ເຮີ້ຍ ປຽກໝົດແລ້ວ. ເດີ ຕື້ໆເລີຍ. ເສັດ ກ້ອງຝົນມາແຮງອີ່ຫຼີ ແລ້ວປຽກແລ້ວບາດນີ້ ມາທັບເນາະ. ເມືອບໍ່ໄດ້ແລ້ວຄະແນນນີ້. ອໍ ດັງຕາດເລີຍ. ຟ້າມືດຟ້າຂະໜາດຝົນມາເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິໄດ້ກັບບ້ານກໍຄ່ຳກຶກແລ້ວຂ້ອຍມື້ນີ້ ເພາະວ່າຖ້າຕາພານເພິ່ນມາຊິປັນອາຫານກັນ. ແຕ່ນົກສາມໂຕກັບງູຈົງອາງໂຕໜຶ່ງ ໝົດເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ໄດ້ ຍັງເຫຼືອແຕ່ຖ້າເພິ່ນ ເພິ່ນຊິໄດ້ຫຍັງນະ. ຖ້າເພິ່ນມາແລ້ວ. ອ່ະ ສ່ຳນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈນຳພີ່ນຳນ້ອງທີ່ເຂົ້າເບິ່ງເຂົ້າຊົມເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງສູ່ທຸກຄົນເດີ. ໂອກາດໜ້າພົບກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງ.